ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมานะครับ แนะนำนะครับตัวตั้งองศานะครับตัวนี้เป็นของ Unity นะครับตัวนี้ดียังไงนะครับผมตั้งองศา ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ใครที่ใช้โต๊ะเลื่อยนะ ต้องมีติดเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราทำงานได้อย่างแม่นยำนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของเขานะครับ คือมันจะมีเลเซอร์นะครับ มีเลเซอร์ให้ นี่ก็เป็นหน้าตากล่องนะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นชื่อรุ่นนะ ผมจำไม่ผิดนะครับ มันจะมีตัวรหัส A กับรหัส B นะครับ นี่ผมน่าจะเป็นรหัส B นะเป็นรหัส B ตรงนี้เห็นไหมครับ LM 3 2 0 B นะ ใครที่ต้องการนะครับ ก็ลองไปหาดูในเว็บขายของออนไลน์ได้นะครับผม ลองเข้าไป search ดูกันได้นะครับ อันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งด้วยนะครับผม วิธีการใช้งานนะครับผมก็อันดับแรกนะครับ จะมีปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะ เราทำการกดไป 1 ครั้งนะครับ กดไป 1 ครั้งนี่มันจะขึ้นเป็น error นะครับ error เพราะว่าเราตั้งตัวเนี้ย ไม่ได้อยู่ในระนาบนะครับ ถ้าเกิดเราเอียงอย่างเงี้ยผมขอขยับเนี้ยไปก่อน ถ้าเกิดเราเอียงอย่างเงี้ย คือมันไม่สามารถ จะ อ่านระดับค่าได้นะครับ เราต้องตั้งให้มันตรงแบบนี้ ตั้งแบบนี้นั่นเอง นะครับผม แล้วเราจะทำให้มันตรงได้ยังไงนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจเนาะ การจะปรับระนาบนะครับผมเราต้องกดเซตให้มันเป็น zero ก่อน จากที่พื้นที่มันเอียงอย่างเงี้ยคือเรากดเซตตรงนี้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ คือมันจะนับจากองศาให้มันเป็นเซตเป็น zero เลย ถึงแม้ว่าองศาตรงนั้นจะ เป็น 1 องศาหรือ 2 องศาครับ มันจะปรับให้เป็น zero อัตโนมัตินะครับผมอ่ะผมจะตั้ง ไว้ตรงนี้นะครับผม ทุกคนเห็นไหมมันจะยังไม่ศูนย์ศูนย์หมดนะครับ มันจะเป็น 0.54 นะครับผม ผมก็จะทำการนะครับปรับให้มันเป็นศูนย์นะครับ โดยการกดปุ่มตรงกลาง กดปุ่มตรงกลางนี้นะครับผม ตัวเลขมันอาจจะวิ่งเป็น 0.01 0.02 ประมาณนี้ครับ ไม่มีปัญหานะครับผม แต่ถ้าเกิดจะให้เอาชัวร์ก็ให้เป็น 0.00 อย่างนี้ไปเลย นะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเอาด้านข้างตรงนี้นะครับผม ด้านข้างหรือด้านข้างฝั่งนี้ก็ได้นะ เอามาทาบกับที่ตัวใบแบบนี้นะครับผม เราก็จะได้ค่าที่มันอ่านออกมาอย่างเงี้ย ใบถ้ามันตั้งฉากครับ มันต้องเป็น 90 องศาใช่ไหมครับ ตอนนี้จะเป็น 89.48 นะครับ เราก็ทำการปรับ แล้วก็ทำการปรับนะครับ ให้มันขึ้นมาเป็น 90 องศานะครับ ตัวเนี้ยถ้ามันเป็น 90 องศาปุ๊บ ถ้าเราเลยไปนะครับ มันจะกลับด้านตัวเลขไปอีกฝั่งหนึ่งนะทุกคนดูนะครับ อันนี้เป็น 90 89.93 นะครับถ้าเกิดผมทำเลยไป แป๊บนึงผมหมุนผิดด้าน ถ้าเกิดผมทำเลยไปอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมมันจะกลับด้านเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆปรับ ไม่ต้องเอาตรงเป๊ะมาก 100% ก็ได้นะครับให้มันใกล้เคียงเป็น อันนี้เป็น 0.5 ใช่ไหมครับ เราจะปรับขึ้นมาประมาณสัก 0.8 0.9 แค่เนี้ย ประมาณเนี้ยโอ้โหโอเค perfect เลยนะครับผม เสร็จปุ๊บเราก็ทำการล็อกเอาไว้นะครับสำหรับผมผมพอใจแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ถ้าเทียบกับการที่เราเอาตัวฉากมาวัดนะตัวฉากผมบอกเลยว่ามันจะไม่ 100% นะครับผม มันจะไม่ 100% เพราะเราสายตาเราเนาะนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้ไม่ได้เหมาะสำหรับแค่ตั้ง 90 องศาคือมันตั้งได้หลายระดับมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งให้เป็น 45 นะครับผม ตั้ง 45 การตั้ง 45 นะครับ ตัวนี้มันจะทำให้เราตั้งง่ายมากเราปลดล็อกก่อน โอเค45 นี่ไล่มา 80 ละ 70 ละครับ มาเยอะๆเลยการที่เราจะทำพวกงานที่เป็นงานหกเหลี่ยมงานแปดเหลี่ยมเงี้ยผมแนะนำต้องมีชิ้นนี้นะครับผม คือมันจะทำให้เราคำนวณงานง่ายนะครับเวลาเราเขียนแบบออกมาอย่างเงี้ย เรามาตั้งที่ตัวนี้เลยนะครับจบ ลองดูเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าใครที่ทำเกี่ยวกับงานไม้หรือว่างานที่ต้องใช้องศาแม่นๆนะครับก็จำเป็นต้องมีนะครับ คือตัวนี้มันใช้งานได้หลากหลายครับไม่จำเป็นต้อง ใช้ แค่งาน ไม้อย่างเดียวนะครับผมใช้เป็นงานวัดระดับก็สามารถใช้งานได้ครับเพราะมีเลเซอร์ให้ด้วยเดี๋ยวผมเปิดเลเซอร์ให้ดูอีกทีนึง ตัวนี้ 43.7 แล้วนะครับผมคือตอนนี้มันเกินองศามันเกินไปแล้ว นะครับเดี๋ยวผม ทำการปรับมาเป็น 45 นะครับ คืออย่างเงี้ย คือบางคนที่ใช้เป็นฉากวัดนะครับคือมันจะไม่แม่น 100% นะบางทีมุมเวลาที่เราประกบกันอะมุมมันจะอ้าออกตรงปลายหรือว่า อ้าออกตรงมุมด้านในนะครับผมแต่อย่างเงี้ยผมรับประกันเลยว่า มุมออกมาเป๊ะมากนะครับ คือแนบสนิททุก4ด้านเลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยกำลังโอเคเลยครับ คือตัวเลขด้านหลังคือไม่น่าเกลียดมากอย่างเงี้ย วิ่งแค่ 0.01 อะไรเงี้ยครับโอเคใช้งานได้ นะครับผม แต่ผมเคยลองเอามาเทียบแล้วกับการที่เราเอาฉากมาตั้งแล้วอันนี้แนบนะครับผม คือเราไม่รู้ระดับว่าฝั่งนี้ ตัวนี้เป็นโต๊ะสไลด์ข้างครับฝั่งนี้ระดับเท่าไหร่ฝั่งนี้ระดับเท่าไหร่คือเราต้องตั้งระดับ2ตรงนี้ให้เท่ากันด้วยนะครับผม แต่นี่คือผมยืนยันจากตัวแผ่นเหล็กโต๊ะกลางตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ลองเลือกลองตั้งดูกันได้นะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวผมพามาดูเลเซอร์กันนะครับ ตรงนี้กดปุ่ม กดตรงปุ่มสีเหลืองอีกทีนึงนะครับ มันจะเป็นเลเซอร์เห็นไหมครับ เลเซอร์มันจะเป็นขีดอย่างนี้นะครับผม คือมันทำให้เรารู้ระดับนะครับว่าตอนนี้ เราตั้งอยู่ในระดับระนาบกับ ตัวชิ้นงานไหมนะครับ ถ้ากดอีกทีนึงนะครับ อย่างนี้ นะมันก็จะมาย้ายขึ้นมาฝั่งนี้แทนนะครับ ถ้าเกิดเรากดอีกทีนึงปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นสองฝั่งเลย เห็นไหม เรากดไปอีกทีนึง นะครับ มันจะเป็นการปิดเลเซอร์นะครับ วิธีการปิดเครื่องนะครับ ก็คือการกดค้างลงไป กดค้างแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องมีฐานนะครับผมคือมันมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะครับ เขาจะให้สายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ มันจะมี USB นะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้ เป็น USB Type C นะครับผมType C มาให้เลย นะครับ คือนี้ยุคใหม่ก็ต้องใช้เป็น Type C หมดแล้วเนาะ จะไม่มี Type D แล้วนะครับอาจจะเป็น Type C แบบนี้มาให้เลยนะครับเราก็ทำการเสียบชาร์จนะครับ ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับผม ตัวนี้ใช้งานดีทนนะครับผมมีแม่เหล็กให้นะครับ มีแม่เหล็กให้ อันนี้1ด้านนะครับ2ด้าน3ด้าน เท่ากับว่ามีแม่เหล็กมาให้ทั้งหมด3ด้านนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแม่เหล็กนะ ด้านหน้าเป็นแม่เหล็กไหมด้านหน้าไม่ได้เป็นนะครับ มันจะมีแค่ด้านหน้ากับด้านบนที่ไม่ใช่เป็นแม่เหล็กไม่สามารถดูดได้นะครับผม ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไป หาดูได้นะครับผม แต่ถ้าเกิด มาสั่งที่ผมเองก็ได้นะครับผมก็ลองสอบถามมาใต้คอมเมนต์ดูได้ว่าอยากซื้อแบบนี้แบบตัวแบบนี้เลยนะครับผมสามารถซื้อได้ที่ไหนแล้วก็ ราคาเท่าไหร่นะครับผมก็ลองสอบถามเข้ามาดูได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ